เป็นหยังเจ้าค่อยเลือกใส่ยูเรียที่เจ้าว่าใส่ห้ากิโลน่ะ
ยังบ่ทันได้สะสมอาหารบ่ทันได้ต้องการ แต่คันเราใส่ปุ๋ยสูตรอื่นนี่มันอย่างเช่นสูตรสิบหกแปดแปดเนี่ยพวกฟางพวกหญ้าอยู่ในดินน่ะมันจะมีธาตุอาหารพวกนี้อยู่
อืม อ๋อแล้วก็เงือดอยู่ได้ว่าจังได๋ค่อยทวนน่ะห้าโลต่อไร่น่ะเอาให้ถามแหน่ติ
แล่นหว่านแหล้ว
โอ้
สวัสดีครับผมแม่พี่น้อง สุระเกษตรฟาร์มครับมื้อนี้เราสิมาอัปเดตข้าวนาปรังที่เราหว่านไว้ที่เราสูบน้ำเราสิใส่ปุ๋ยห้ากิโลต่อไร่อ่ะพี่น้องนี่ล่ะ
นี่ล่ะพี่น้อง
ได้ประมาณนี้ล่ะพี่น้องห้ากิโลต่อไร่
<laughs> อันนี้หว่านยี่สิบห้ากิโลต่อไร่
หว่านหว่านข้าว
เออ พันข้าวนี่ยี่สิบห้ากิโลต่อไร่เด้อพี่น้อง และก็ใส่ปุ๋ยไปแล้วเมื่ออายุเท่าไหร่
อายุประมาณสิบห้ามื้อนี่ล่ะ
อ่า ประมาณสิบห้ามื้อใส่ปุ๋ย
ยูเรีย
อ่า ยูเรียสี่สิบหกศูนย์ศูนย์ ห้ากิโลต่อไร่
ก็ได้ประมาณนี้ล่ะอากาศมันเย็นหลายพี่น้อง
ที่เจ้าเลือกใส่ปุ๋ยอันยูเรียเนี่ย แต่ว่าผู้อื่นเพิ่นใส่หลายอย่างหลากหลายไปเด้ ถุงสีเหลืองสีขาวสีฟ้า โอ้ย
อ๋อที่ผมใส่ยูเรียดิคือว่ายูเรียนี่มันก็สี่สิบหกศูนย์ศูนย์เนาะมันมีไนโตรเจนหลายซึ่งข้าวต้นข้าวเฮาน้อยอยู่เนี่ยมันต้องการไนโตรเจนไปกระตุ้นรากกระตุ้นใบของเขา
อืม อืม
เพราะว่าเขามันอยู่ช่วงเจริญเติบโตช่วงต้นกล้าต้นกล้าบางทีซะเขายังบ่ทันได้สะสมอาหารบ่ทันได้ต้องการสารอาหารตัวอื่นอย่างเช่น
อืม
ฟอสฟอรัสโพแทสเซียมจั่งซี้ต้องการอยู่พี่น้องแต่ว่าเขาต้องการบ่ทันได้หลาย
อืม
ตอนแรกที่เขาเกิดมาแล้วเขาต้องการไนโตรเจนหลายที่สุด
อ๋อ ข้าวน้อยเนี่ย ถือว่าเป็นข้าวน้อยเนาะ
แม่น หนึ่งละต้นเขาเขาต้องการไนโตรเจนแต่ว่าฟอสฟอรัสโพแทสเซียมเขาก็ต้องการคือกันแต่ว่ามันมีอยู่ในดินอยู่แล้วนอกจากเนื่องจากว่าฟางที่เขาหมักพวกฟางพวกหญ้าอยู่ในดินน่ะมันจะมีธาตุอาหารพวกนี้อยู่พอให้เขาได้เอาไปใช้ได้อยู่
อ๋อ อืม
เขาก็ยังบ่จำเป็นต้องใส่
อืม
สำหรับผมนะหนึ่งละเขามันต้องการไนโตรเจนสองยูเรียนี่มันมีธาตุอาหารหลายมันมีสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์นะพี่น้อง
อืมสี่สิบหกศูนย์ศูนย์
คันเฮาหว่าน ยูเรียกิโลหนึ่งเนี่ยเฮาสิได้ธาตุอาหารไนโตรเจนเนี่ยประมาณ ศูนย์จุดสี่ กิโลพุ่นเด้แต่คันเฮาใส่ปุ๋ยสูตรอื่นนี่มันอย่างเช่นสูตรสิบหกแปดแปดเนี่ยมันมีไนโตรเจนแค่สิบหกเปอร์เซ็นต์หนึ่ง
อืม อืม
คันเฮาสิอยากให้มันได้หลายฮอดสี่สิบแปดเฮาก็ต้องใส่ไปสองโลสามโลจั่งซี้นะมันเปลืองมันเฮ็ดให้เฮา
อืม
ห่วยถึงว่าคันเฮาใส่ห้ากิโลคือจั่งยูเรียเนี่ยมันแทบสิบ่รู้เห็นผลเลยเด้อพี่น้อง
อ๋อ ปริมาณปุ๋ยแท้ๆน่ะ
แม่น
ที่ได้น่ะ อ๋อ
แต่ตัวตัวกลางตัวหลังน่ะเฮาใส่ไปนำสิบหกแปดแปดจั่งซี้ ข้าวมันบ่ทันได้เอาไปใช้ดอก เราใส่เข้าไปมันก็ มันบ่ทันได้ใช้ประโยชน์นะพี่น้อง
อืม
ผมก็เลยเลือกใส่แต่ยูเรียนะ
อ๋อ นี่คือเหตุผลของเจ้า
แม่น
ที่เจ้าเรียกใส่แต่ยูเรียน่ะไร่ละห้ากิโลน่ะ
เออยูเรีย เออ แล้ว
อืม
ยูเรียก็ราคามันก็บ่ค่อยแพงส่ำปุ๋ยสูตรเนาะ
อืม
เราใส่ตามความต้องการของข้าวว่าจั่งซั้นซะ
เออ เอาเขาต้องการซ้ำนี่
แม่น
อืม นี่แหละเขาก็ใส่ก็ใส่ซ้ำนี่ก็ได้ต้นเขาแบบนี้แหละเนาะ
ก็ประมาณนี้ล่ะ
ก็ถือว่าเขียวดีนะพี่น้อง มันต้นน้อยตามอากาศเย็นแต่มันเขียวดี แต่ว่าสุเทียก็ใส่จังซี่แม่นบ่
แม่น
อืม เขากินซ้ำนี่ก็ใส่ซ้ำนี่อ่ะใส่หาโลต่อไร่
นี่ห้าโลต่อไร่มันก็มันก็เขียวอยู่เด้พี่น้อง
แต่ว่าก็เงืดอยู่ได้วานยังไงค่อยทวนน่ะหาโลต่อไร่น่ะเอาให้ถามเนี่ยติ
แล่นหว่านแหล้ว
โอ้ <laughs> พี่น้องก็สิแล่นนำเด้อพี่น้องเด้อหาโลต่อไร่เนาะ
<laughs> เว้าให้เขาเจ้าฟังเขาเจ้าหัวขวัญว่าซั้น <laughs> หว่านจั่งใดหว่านห้ากิโลต่อไร่เพิ่นว่า
ก็ก็คืออันเนี้ยสามสามจุดห้าไร่เนี่ย
สิบแปดโล
อัน อ่ะพายเป้เดียวนะเป้ว่านปุ๋ยนั่นบ่
บ่บ่เต็มพร้อม
อ่าบ่เต็มแล้วก็ย่างเซินไปซั่นล่ะ
ย่างวนไปวนมาแหล้วพี่น้อง ก็มันก็เขียวอยู่เดะล่ะเนี่ย
เออ
ก็เขียวทั่วไปอยู่เดะ
เออ มันก็เขียวทั่วกันดีนะพี่น้องเขาก็อันปรับให้ปุ๋ยมันออกหน่อยๆเอา
แม่น
อันถังว่านปุ๋ยน่ะ เออ แล้วก็เดไปเดมาย่างเอาเอาเราเราหว่านจังซี่เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ถ้าพี่น้องปรับปุ๋ยแห้งพี่น้องก็ได้แล่นแน่
เราบ่ต้องไปใส่หลายพี่น้อง ใส่รอบแรกเนี่ย ใส่ปุ๋ยอะ ข้าวมันต้นน้อย เราใส่ส่ำนี้ล่ะ ใส่น้อยน้อยก็พอ ใส่ห้ากิโลต่อไร่น่ะเฮ็ดจั่งใดก็เขียว เพราะว่าข้าวมันต้นน้อย
อื ม
มันกินบ่หลายดอก
ต้นน้อยก็ก็คือที่ต้องการมากที่สุดคือไนโตรเจน
แม่น
อ่า อันนี้คือสูตรของเจ้าเนาะ
สูตรของข้อยนี่ล่ะ
อืม <laughs> สูตรสูตรผู้อื่นเพิ่นก็ใส่อย่างอื่น อ่า แต่ว่าสูตรเจ้าเจ้าใส่อันนี้
เออ สูตรไผสูตรข้อยข้อยก็ใส่ส่ำนี้
เอาสูตรไผสูตรมันเอามันสิได้ประมาณนี้
ห้ากิโลต่อไร่มันก็เขียวคือของเพิ่นอยู่เดะล่ะ
<laughs> เอานี่แหละ
ก็เบิ่งติล่ะ
ใส่พี่น้องเบิ่งมาอัปเดตเขาแต่ว่าความใหญ่ความเติบโตต่ำกว่ามาตรฐาน เพราะว่าอากาศมันหนาวมันเย็น
อากาศเย็นพี่น้อง
สำหรับปีนี้เด้อพี่น้องสำหรับ
ยากแหน่ คัน คันข้าวหว่านใหม่นี่ก็เกิดยากเด้อพี่น้อง
ต้นปีหกแปด เออช่วงนี้คันผู้ใดว่านใหม่ที่เจออากาศหนาวๆสิบสี่สิบห้าองศาจังซี่กะงอกยากอยู่แม่นบ่
สูบน้ำหดพี่น้อง
อืม
สูบน้ำหดแล้วก็เอาออก อย่าปล่อยให้มันแห้ง
อย่าปล่อยให้นานาขี้คร้านนาดินนะแห้ง
อืม คันแห้งตายแล้วพี่น้องเอ้ย
อ๋อคันผู้ใด
ตุเย่แล้ว
ว่าน <laughs> อ่า ประมาณนี้ การเฮ็ดนาบ่มีสูตรตายโต
เออบ่มีสูตรตายตัวพี่น้อง
<laughs>
เฮาก็
เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา
ผมก็ผมก็ใส่คือเก่าผมนั่นล่ะแต่ว่าต้นข้าวมันหั้งบ่คือเก่าพี่น้อง
<laughs>
หว่านก็แต่ว่าผมเฮ็ดขี้คร้านดีเดะนี่รอบ
อ่า จากที่เราเฮ็ดคลิป อันขี้คร้านให้พี่น้องเบิ่งกันละเทือกเทือกอ่าเทือก
ครับแต่ผมคิดว่ามันสิงามอยู่รอบเนี่ยเดี๋ยวเราต้องเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆพี่น้อง
เออ อ่า
เพราะว่าข้าวมันเกิดดีเนี่ยหนาแน่นดีดีรอบนี้
นี่นะพี่น้อง
มันมาเสียอย่างเดียวมันมากระทบหนาวนี่ล่ะ
อ่า ไปทางนู้น
แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่สู้ได้เบิ่งสภาพต้นข้าวแล้วพี่น้อง
ถือว่าสู้หนาวได้ต่อไปอยู่
ได้รุ่นอยู่ไร่ละตันเนาะ
อ่า ได้รุ่น <laughs> ติดตามต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ
ติดตามต่อไป
อันนี้มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเอาละสำหรับคลิปนี้กะฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้สักก่อน
ครับ
อ่า ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมค่ะ เอาไว้รอบหน้าจะมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งใหม่
อัปเดตหลังจากที่ใส่ปุ๋ยรอบสองแล้วพี่น้อง
อ่า
ใส่รอบสองกับสิบหกยี่สิบศูนย์เนาะเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้เบิ่งอีก
โอเค
เออว่ามันสิต้นข้าวมันสิเป็นจั่งใดมันสิผ่านหนาวบ่หรือว่ามันสิหนาวต่อไปอีก
<laughs>
อันนี้เราก็บอกบ่ถูกเนาะอากาศ
เนาะ อากาศก็บอกว่าถึก
ครับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน
จ้าโอเคค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ